ต้องขอเตือนก่อนนะมันมีเจลลี่กัมมี่มันก้อนทอดกับซอสมะเขือเทศแผ่น
โอ้
ฉันรู้ยังขาดตับบดฉันไม่ลืมหรอกว่าต้องมีโปรตีน ว้าว ฉันชื่อนอวิลแต่ทุกคนเรียกฉันว่าแช็กกี้
แบล็กกี้
<laughs> ไม่ชื่อแช็กกี้
ฉันก็เรียกงั้นไงแบล็กกี้
ค่อยๆฝึกไปแล้วกัน
นั่นใครเหรอ
นี่คือบลูฟ a ลคอนฮีโร่ครึ่งคนอีกครึ่งเป็นเหยี่ยว
รู้ นี่อะไร
เขาเรียกว่าเตียงเรานอนบนนี้
<laughs> นุ่มฉันไม่เคยมีเตียงมาก่อน จริงๆแล้ว ฉันไม่เคยมีอะไรมาก่อนเลย
ฉันเอ่อออกไปข้างนอกเมื่อตอนบ่ายและมีอะไรบางอย่างมาให้นายฉันรู้เราเพิ่งรู้จักกันและฉันไม่อยากทำให้เหมือนคนขาดเพื่อนหรือบังคับนายเกินไปฉันเอ่อ
ฉันรักมัน ฉันสัญญาว่าจะไม่ถอดมันออกเลย
เพื่อนดูเหมือนว่าเราจะเก็บสแปร์โลกได้
เล่นสับบอล
โอเคทีนี้จะขังน้องหมาได้ยังไง อะไร
พวกนายคนหนึ่งต้องดันประตูด้านนี้
ส่วนอีกคนต้องล็อกมันจากด้านในโลกหลังความตาย
อะไรนะไม่มันต้องมีทางอื่นสิใช่ไหมเวลมา
ผู้ที่สามารถล็อกประตูบานนี้ได้มีเพียงพระเจ้าอเล็กซานเดอร์กับพอริตัสเท่านั้น หรือผู้ที่เป็นทายาทสุดท้ายของพอริตัสสกูบี้ต้องเป็นคนล็อก
คำทำนายกล่าวไว้ว่าเขาต้องให้เพื่อนสนิทของเขาช่วย
นั่นคือนายแช็กกี้
ไม่มีทางอื่นฉันคือกุญแจ ฉันต้องทำ
เขาว่าพวกเราคนหนึ่งต้องอยู่ข้างในไม่ได้บอกว่าต้องเป็นคนไหน
ไม่
เพื่อนรักที่บ้านตอนเราเด็กนายเคยช่วยฉันไว้ นี่ถึงตาฉันบ้างแล้ว
อย่านะแบล็กกี้เดี๋ยวไม่ แบล็กกี้
สกู๊ปนายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยมี และจะเป็นเสมอไป
โอ้